Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
Risa เจอเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน เห็ดโคนค่ะ ดอกบานขาวงามมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ย โอ้ย กำลังงามเลยค่ะ เมื่อวานมองไม่เห็นกันนะคะ เมื่อเช้าก็ไม่เห็น น่าจะ เอ่อ ตอนที่เขายังไม่บานก็เลยไม่เห็นนะคะ เพราะว่าตอนตูมเขาจะออกดอกสีดำๆนะคะ ตูมๆจะดำๆก็เลยรอดสายตาคนเนาะ แต่ว่าเมื่อเขาบานแล้วก็ไม่รอดนะคะ นี่กลายไปเป็นอาหารของเรา โอ้ย ดอกงามมากเลยค่ะ Risa มองมาใต้ต้นมะม่วงเห็นดอกขาวๆนะคะทุกคน Risa ก็ว่าเอ๊ะ มันอะไรนะ ก็เลยลองเดินมา ก็กลายเป็นเห็ดนี่แหละค่ะทุกคน ดีใจมากเลยค่ะ ได้กินหลายรอบมากๆ กินยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ เห็ดโคน ของป่าของแซ่บค่ะ กินยังไงก็ไม่เบื่อ นี่ ดอกนี้ก็งามนะคะ นี่ค่ะทุกคน เก็บสนุกเลยค่ะ ได้กินหลายรอบมากๆ ปีนี้ เขาจะงอกเป็นทางยาวเลยนะคะ ทุกคนเก็บสนุกค่ะค่ะทุกคนดูนี่ ได้เยอะเลยค่ะ พอแกงอยู่นะคะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Risa ด้วยนะคะ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอตัวไปทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ